ดีค่ะ นี่ มื้ออื่นนี่เขาสิมาซื้อ สิได้ขายนี่แหละ ของเก่า ขายขวดเนาะ ป้าวันก็เก็บขวดน้ำขวดหยังสะสมไว้ได้หลายหลังบ้านนี่ สิได้เก็บขาย พี่น้องเอ้ย บ่มีเวลามาเบิ่งหลังบ้าน ยากหลาย ยากคักยากว่าพี่น้องเอ้ย เบิ่งฮกหมดแล้ว ป้าวันที่มาถางน่ะ เริ่มฮกอีกแล้ว นี่หญ้าก็ขึ้นเต็ม บักอึก็ฮกอือคือ บ่ได้มาเก็บยอดมันไปลวกจ้ำป่น ดอกมะรุมก็เต็ม ขาวจูนพูนอยู่พุ้น ป่าฮกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ ป้าวันบ่ได้มาถาง มาถางแปนอะไรนี่ ฝนตกมันขึ้นมาอีก บักพริกก็บ่มีหน่วยดอก หน่วยจั่นหน่วยจิ้นเบิดนี่ล่ะ ฮกอือคือเลยพี่น้องเอ้ย บ่มีเวลามาเบิ่ง คาแต่งมขายของอยู่ผู้เดียว งมงามงมงามอยู่ นี่ ยอดบักอึก็ออกเต็ม งามงามนี่ เก็บไปลวกกินกับป่นปลาทูเนาะ แซ่บบ่คอยตินี่ เบิ่ง ฮกอือคือเบิ่ง ปะเฮือนถิ่มมาถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย ว่าแม่นเขาสิลักเอาเงินเอาทองไปหมดบ่ ขวดน้ำ มื้ออื่นนี่เราสิเก็บขาย ได้จักบาทก็อย่ามันเถาะเนาะ ดีกว่าเฮาบ่ได้หยัง ขวดน้ำที่เฮากินเฮาหยังเฮาก็เก็บสะสมไว้ โอ้ย ฮ้อนแฮง ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ฮ้อนหลาย เก็บขวดเบียร์ขวดเหล้าที่เขากิน ได้หลายขวดตัวนี้ เอาไว้ถ้าขายเอาเงิน เด็กน้อยเขากินกัน เป็นเงินเป็นทองก็เก็บไว้ไปเนาะ สมกันไปเรื่อยๆ เฮาก็ได้หลายเองดอก ไปเฮ็ดหยัง สั่นสะเทือน สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าวันแหน่เด้อ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย